สวัสดีครับ ผมช่างโจ้นะครับ วันนี้มากับช่างบอลที่จังหวัดสตูล ลูกค้าไว้ใจมากครับ ให้มาตรวจเช็คท่อรั่ว นี่ครับ วันนี้มาฟังและเดินรอบบ้านแล้วครับ ได้ยินเสียงจุดนี้ ฟังที่ก๊อกก่อน ดังสนั่นเลย อันนี้ที่พื้นนะครับ
อ๋อกระเบื้องไม่มีก็ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวค่อยหา
โอเคเดี๋ยวขอเวลาสักครู่ครับ สวัสดีครับ ครับผม ใช่ครับผม ครับ เอ่อผมอยู่
หลังจากซ่อมหน้าบ้านไปเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นจุดที่สองนะครับ พอ ซ่อมเสร็จแล้ว ปั๊มยังทำงานอยู่ มาลองฟังเสียงดูครับ เดี๋ยวเรามาลองเจาะจุดที่สองดูครับ ตรงนี้มันแคบนะครับ ค่อนข้างที่จะเจาะยากนิดนึง
โอ้ อันเนี้ยน่าจะหนัก อืม จริง เดี๋ยวผม
อ๋อ นี่ไง
แป๊บเดียว
บาบามาดู
ที่ผนัง
ว่าบาดูน้ำ
สามทางแน่เลย
ย้ายแทงด้วย
หลังจากที่หาจุดรั่วเสร็จนะครับ ก็คือรั่วสามจุด ก็เลยลูกค้าให้ย้ายปั๊มย้ายแทงมาไว้หน้าบ้านครับ เดินรอยใหม่ทั้งหลังเลย ทะลุออกไปตรงนี้ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันครับ อันนี้แบบนี้ ก๊อกหน้าบ้าน เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันครับ ในห้องนี้จะไม่เห็นท่อเลยนะครับ ออกจุดเดิมตำแหน่งเดิมหมดเลย Shower ก๊อกสนามครับ ออกตำแหน่งเดิมหมดเลย จากหน้าบ้านจะนู่นนะครับ จะวิ่งมาทางนี้ครับ อันนี้เป็นจอยที่เข้าห้องน้ำห้องเมื่อกี้ ครับผม ข้างในห้องน้ำจะไม่เห็นท่อเลย ตัวนี้ก็วิ่งมาตรงนี้ ตัวนี้คือสามทางแยกขึ้นชั้นสองนะครับ เป็นวาล์ว service หนึ่งตัว ท่อข้างในเดินในฝ้าครับ ตอนนี้ก็จะเดินใต้หลังคาแบบนี้ เข้าซิงค์ล้างจานครับ เดินมาข้างหลังปึ๊บ แยกก๊อกสนาม แยกเข้าห้องน้ำครับ ตัวเมื่อกี้มาทะลุตรงนี้นะครับ ก๊อกเครื่องซักผ้า สามทางไปห้องน้ำ มาทะลุตรงนี้นะครับ จะเห็นท่อแค่ห้องน้ำห้องนี้ห้องเดียว ประมาณสองเมตรครับ